เมื่อครั้งที่แล้วเราทดลองอะไรกันไปจำได้ไหมคะ
ความรักสีดำครับ
ความลับสีดำนะคะ แล้วไอ้เจ้าสีดำเนี่ยมันมีสีอื่นผสมอะไรอยู่ด้วย ที่หนูบันทึกมา
สีเหลือ ง
นี่เยอะแยะเลย มีสีเหลือง มีสีอะไรลูก
สีฟ้า
อ่า
สีน้ำตาล
แล้วก็
สีน้ำเงิน
นะเพื่อนบางคนก็บางคนก็มองเป็นสีส้มใช่ไหมคะ อ่า คราวก่อนเนี่ย เราใช้ทิชชู่ใช่ไหมคะ ในการดูดน้ำสีดำขึ้นมา อ่าว่าไงครับ
ถ้าไม่ใช่สีดำน้ำน้ำจะดูดขึ้นไหมครับ
ถ้าไม่ใช่สีดำน้ำจะดูดขึ้นไหมครับ เออ น่าสนใจเนาะ แล้วถ้าไม่ใช่สีดำล่ะ ถ้าเป็นสีเหลืองน้ำจะดูดขึ้นมาไหม ทิชชู่จะดูดน้ำขึ้นมาใช่ไหมคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาทดลองกันว่า ถ้าเกิดเราไม่ใช้สีดำเนี่ย แล้วเราเปลี่ยนเป็นสีอื่น ทิชชู่จะดูดน้ำขึ้นมาไหม ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ มีเพื่อนสงสัยว่า แล้วถ้าไม่ใช่สีดำ จะเป็นสีแดงเนี่ย ทิชชู่จะดูดน้ำขึ้นมาไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าทิชชู่จะดูดน้ำขึ้นมาหรือเปล่า นี่ก็จะมีน้ำเปล่านะคะ ณัฐภูมิช่วยครูจูใส่สีลงไปเนี่ยลูก ใส่สีลงไปเลย อ่ะพอแล้วครับโอ้เข้มไหม
อืม
เข้มเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทิชชู่จะดูดหรือเปล่า
ไม่คือเทมาดู
กระเด็นเลยลูก ดูนะคะ
อุ้ย
เฮ้ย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 ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ดูดไหมคะตกลง
ดูค่ะสีแดงผสมกับสีเหลืองมันจะเป็นสีอะไรเหรอคะ
เออเพื่อนสงสัยว่า แล้วถ้าสีแดงผสมกับสีเหลืองจะเป็นสีอะไร เอ๊จะเป็นสีอะไรนะ งั้นเราไปทดลองกันเลยไหมคะ ไปเลย เอาละค่ะ เราจะมาสรุปผลการทดลองน้ำเดินได้ของเรานะคะ ที่เด็กๆสงสัยเมื่อวานว่า แล้วนอกจากสีดำเนี่ย สีอื่นทิชชู่จะดูดน้ำขึ้นมาไหม สรุปว่าถ้าเป็นสีแดงทิชชู่ดูดไหมคะ สีน้ำเงินทิชชู่ดูดไหมคะ สีเหลืองทิชชู่ดูดไหมคะ อ่า ข้อหนึ่งก็คือทิชชู่สามารถดูดได้ดูดน้ำทุกสีนะคะ และข้อที่สอง ที่เพื่อนๆสงสัยอีกก็คือ แล้วสีแดงเนี่ย ถ้าดูดบวกกับสีเหลืองจะกลายเป็นสีอะไร สรุปสีแดงบวกกับสีเหลืองจะกลายเป็นสีอะไรคะ สีส้มนะคะ และเราก็เดินต่อมา เป็นสีเหลืองบวกกับสีน้ำเงิน สีเหลืองบวกกับสีน้ำเงินจะกลายเป็นสีอะไรคะ สีอะไรนะลูก
สีเขียวค่ะ
สีเขียวนะคะ และสุดท้ายเลยที่เราทดลองกันเมื่อวานก็คือ สีแดงบวกกับสีน้ำเงิน สีแดงบวกกับสีน้ำเงินจะกลายเป็นสีอะไรคะ สีม่วงนะคะ ผลการทดลองของเราสรุปแล้ว น้ำเดินได้ไหมคะ เดินได้แล้วก็เดินได้ผสมเป็นอีกสีหนึ่ง ผลการทดลองของเราสำเร็จไหม สำเร็จนะคะตบมือให้ตัวเองด้วย